นายสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์เลขาธิการพรรคสร้างอนาคตไทยได้เปิดเผยในงานชำแหละประเด็นค่าไฟแพงแก๊สแพงใครทำร้ายประชาชน โดยทางพรรคสร้างอนาคตไทยประกาศนโยบาย 4 เรื่องโซล่า คือโซล่ารูฟท็อปโซล่าของหลังคาบ้านที่สามารถสร้างรายได้ลดรายจ่ายให้กับประชาชน สร้างโรงไฟฟ้าชุมชนผสมผสานกับโซล่าฟาร์มเอาพลังงานจากภาคเกษตรมาผสมผสานกับพลังงานแสงอาทิตย์โซล่าสูบน้ำบาดาลที่สามารถพลิกฟื้นประเทศให้มีน้ำได้ flooding solar โซล่าลอยน้ำที่จะช่วยเพิ่มกำลังการผลิตของโซล่าที่มาทดแทนแก๊ส 4 โซล่าสามารถช่วยผลิตพลังงานให้กับประเทศได้ใช้พลังงานที่มีอยู่ลดรายจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้น
ถ้าพรรคสร้างอนาคตไทยเข้าไปบริหาร เราจะประกาศนโยบายเรื่องพลังงาน เราจะนำนโยบาย 4 โซล่าของพรรคสร้างอนาคตไทย 1. โซล่าบนหลังคาบ้านพี่น้องประชาชนที่เรียกว่าโซล่ารูฟท็อป สร้างรายได้ลดรายจ่ายประชาชน เรื่องที่ 2 สร้างโรงไฟฟ้าชุมชนผสมผสานกับโซล่าฟาร์ม เอาพลังงานจากภาคเกษตร ผสมพลังงานแสงอาทิตย์ โซล่าที่ 3 คือโซล่าสูบน้ำบาดาล เราสามารถพลิกฟื้นประเทศนี้ให้มีน้ำได้ด้วยนโยบายโซล่าสูบน้ำบาดาล และโซล่าที่ 4 คือการจะเพิ่มโซล่าลอยน้ำที่เรียกว่า floating solar และเมื่อทำโซล่าลอยน้ำจะเพิ่มกำลังผลิตของโซล่าที่มาทดแทนแก๊ส ถึงเวลาแล้วครับที่ต้องรื้อโครงสร้างพลังงานครั้งใหญ่ และไม่ปล่อยให้ ทุน มาครอบงำ พลังงานของประเทศไทย